ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำกว่า 70% ไต อวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียที่อยู่ในกระแสเลือด และขับออกนอกร่างกายทางปัสสาวะ พร้อมช่วยปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ภายในร่างกายให้คงที่ ซึ่งจะทำให้เซลล์ต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชีวิตสังคมยุคใหม่ มักทานอาหารที่เต็มไปด้วยโซเดียมปริมาณสูง มีการพักผ่อนน้อย ดื่มหนัก เป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพไตเสื่อมลง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไทตัวช่วยดูแลสุขภาพไต มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สารสกัดจากต้นแดนดิไลออน อุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าทาแล็กซาซิน มีคุณสมบัติในการชะล้างสารพิษ ช่วยระบบไตขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยกรองสารพิษออกจากเลือด สารสกัดจากชีแซนดราพืชสมุนไพรที่รู้จักกันมาเป็นพันปี ที่ใช้ในต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ช่วยบำรุงไตโดยเฉพาะ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยละลายใยแผลเป็นให้อ่อนตัว ไม่ให้ไปรัดเส้นหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงไต ทั้งนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย เพื่อร่างกายที่สมดุล และดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไท
สามีแอลป่วยเป็น เส้นเลือดในสมองตีบ เป็นความดันไขมันเบาหวานโรคชุดเลยค่ะ
โอ้
สามีแอล หลังจากที่ทานยาเยอะมาก
พอทานยาเยอะแบบนี้ตลอดระยะเวลาทราบข่าวมาว่าเพิ่งไปตรวจเจ
เจอไตค่ะ
อโรคไตอีกหนึ่งโรคอาการการเป็นโรคไตเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นยังไงกันบ้าง
คือ ค่าไตต่ำลงเหลือ
ค่ะ
25 ค่ะแฟนแอลนะคะขาจะบวม
ค่ะ
ตรงเนี้ยตรงมือก็กดแล้วก็บุ๋มลง
มีรอยบุ๋มเวลากดค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่แอลมารู้จักดีไตได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำว่า
มีเพื่อนมาแนะนำจากที่ทานดีไตไปแล้วอาการของสามีพี่แอลเป็นยังไงคะ
ค่ะ หลังจากทานตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เบาหวานจากที่200กว่า
ค่ะ
เหลือ97เท่ากับคนปกติค่ะ
โอ้โหวิธีทานแบบไหนคะทำไมเห็นผลดีจังเลย
ทานเช้า1เม็ดหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดค่ะ
วิธีทานที่พี่แอลให้แฟนทานนะคะคือเช้า1เม็ดหลังอาหารและก็ก่อนนอน
1 เม็ด
1 เม็ดนะคะก็คือสรุปแค่ทานแค่วันละ2เม็ดแค่นั้นเอง
ค่ะ วัน ละ 2เม็ดค่ะ
จากไตระยะที่
4 ระยะ
4ตอนนี้
จากค่าไต25ขึ้นมาเป็น29ค่ะ
โอ
พี่ก็ควบคู่ไปกับการดูแลอาหารค่ะ
้
ตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะคะ คือเราปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำแล้วก็ ทานควบคู่กับตัวนี้สำหรับตัวแอลที่ดูแลแฟน ก็คือตอนนี้คือได้ดีขึ้นอ่ะ คือได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวดีไตทำให้ดีขึ้น เพราะว่า มันไม่มียาสำหรับโรคไต มันต้องดูแลตัวเอง มันดีจริงๆอ่ะคือแฟนแล้วทานแล้วมันดี
แล้วช่วงที่คุณหมอบอกว่าเป็นไตวายฉับพลันเนี่ยค่ะ เกิดใน
น้ำหนักก็ลด จาก60กว่าเหลือ45กิโล แล้วก็หมอก็นัดฟอกไตรอบก็
ช่วงเวลาที่คุณแคทฟอกเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงคะ
หนาว
ค่ะทรมานมากไหมคะ
รู้สึกหนาวรู้สึกทรมานเมื่อไรจะเสร็จอะไรเงี้ยก็จะหนาวแล้วก็เลือดก็จะซีดซีดแล้วนานมากกว่าจะหายแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านเรานึกว่า เราตายไปแล้ว
แล้วคุณแคทมารู้จักกับตัวดีไตได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีว่าได้รู้จักกับ คุณต๋องคุณวีรวิทย์เพื่อนแนะนำ
รู้จักกับเพื่อนเพื่อนแนะนำ แคททานยังไงคะถึงอาการดีขึ้นเร็วแบบนี้
ก็ทานวันละ2 เม็ดเช้าเย็น